สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับแอดกับผ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยังอยู่ที่พัทยาเหมือนเดิมนะครับยังบ่ได้ไปไสนะครับสวยๆจังน้อยค่อยสิเดินทาง กลับนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า อ่ามาธุระพร้อมมาผ่อนคลายน้ำครับผมได้มาได้แนวทางจากพ่อเซียน อ่า ชลบุรีพร้อมนะครับฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี แต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ แอดจี นำเสนอในส่วนของ ตัวเลขของพ่อกระนวนนะครับโดยการที่โทรสัมภาษณ์เอาเด้อครับพ่อพี่น้องซึ่งพ่อกระนวนนี่สิว่าว่าอย่างไรในส่วนตัวเลข อ่า งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้านี่เพิ่นฝันว่าจังใดนะครับซึ่งเพิ่นสิได้ตัวใดนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่ะสิเป็นจังไดก็มาติดตามฟังไปพร้อมๆกันครับฟังจากปากกันชัดๆฟังฝันกันชัดๆจากพ่อกระนวนฝันแม่นครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับพ่อครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมอ่าบัดนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้เด้อบัดนี้บัดนี้มันบุญพระรวยเด้อสัมภาษณ์บัดนี้ว่าแม่นใจบุญเด้อพ่อเด้องวดนี้
ครับ
งวดวันนึงได้หลายปานใดพ่อได้ปะ
มันพ่อได้ พ่อได้อะไรแค่ตัวกันนี่สิ
โอ้ได้ตัวกัน
ในตัวกันเพราะว่าไม่ได้พอซื้อสี่หานักศูนย์หานักมาได้กันสี่หกหกสี่
โอ้ มันก็เลยเข้าตัวกันแต่แต่มันก็ดีแล้วดิมันความหมายเลขพ่อมันบ่หลายตัวมันน่าสนใจดิเลขพ่อเนี่ย
ครับ
มันเข้ามาตลอดปะ
มันพ่อกับ อันคนทำพ่อกับพ่อบอกหลายตัวเลยพ่อบอกหลายตัวมันก็เปลี่ยนขึ้นเลยสิ
ว้ายเปียงแล้วเนาะซื้อตัวมันบ่ออกเนาะมันออกตัวเดียวตัวนี้เลข
ช่วยสิมากลับอีกเนาะช่วยสิมาบนมาล่างอีก
เออ เลข
มันก็ได้เปลี่ยนเอาแค่สองสามตัวก็พอแล้ว
เลข ครับผมเลขมันออกตัวเดียวตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
แต่ไหนมันมันหัน มันหัน
ฟังโอ้ยเกียบหาเกียบไอ้กู้ทุนขึ้นบ่บ่ถึงทุนพ่อขาดทุนเอายังไง พูด
ไป
ครับ
ขาดทุนไป
ขาดทุน แต่ก็บ่เป็นหยังดอก
พ่อกับพ่อมีกันไว้เนี่ยจังไงนี่นะ
เลือดนักสู้เด้เห็นบ่
เอา เป็นอันบัดนี้ถามเขาหกพวกกันพันในตัวเอง
พวกพ่อเพิ่นได้หนึ่งแปดเจ็ดเด้อพ่อ
หนึ่งแปดดิ
หนึ่งแปดเจ็ดพ่อหนึ่งแปดเจ็ดเพิ่นได้หนึ่งแปดเจ็ดว่าซั่น
อ๋อ
อ่าเลข
อัน
เลขบนนี้นี่เลขล่างเพิ่นได้
เลขบน
อ่า สี่แปด
อืม
สี่เก้าหนึ่งแปดได้สามหาง
อืม
ใกล้เลขเข้าบ่พอ
แต่ว่าเลขหนึ่งแปดหนาเด่นนี่เลย
อืมเนี่ยคือวางสั่นเนาะบาน
เลขเลขหนึ่งแปด เพราะว่าพ่อฝันเกี่ยวกับเฮียนที่บ้านเลขที่ที่แปด
โอ้เอาเอางวดงวดนี้ฝันแล้วมันว่าพ่อได้เลขแล้วมันบ่
ฝันแต่ว่าเป็นอันนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวร่องตัวนั่นเลยคือเรากัน ที่แน่ๆก็ได้สามหก
โอ้เอาเอาลองว่ามึงดูพ่อความฝันมันเป็นจังไดคือเป็นแต่ สนใจแต่คือวางซั่นได้เป็นโตพุ่นว่าคือใด
ก็บ่ได้เป็นตัวแต่ว่ามันเป็นความบอกของเขาซื่อๆของของคนที่มา อ้าวนะเรื่องหมายก็ว่า พ่อฝันนี่ ฝันว่าเขามาขายหน้าไห หน้าสามไร่จะขายหกหมื่น
อืม
พอก็ได้เอาแค่สามหกไปซื้อ
หน้าสามไร่สิขายหกหมื่น
วันนี้เขา เขาได้ถามเขาได้บอกว่าคันเจ้าเสียวอีนี่เนี่ยไปทำ อันพญานาคคนไปพญานาคคนบ้าคนเสียวคนคือบอกเงินไม่ใจมาข่อย
ครับ
ไปจะขายหกหมื่นพอเก้าน่ะบัดนั้นได้ไปถามเขานัก
อืม
แต่ซื้อว่านักนี่ที่คนกันเลย
น้องคือวางซั่นพ่อ
หมอตอนนักแต่แม่นี่ นี่ตัวตัวนี้เลยอยู่ทุกเมื่อนี่ก็เลย
โอ้
ก็ได้ไปถามตอนนั้น
<laughs> ครับ
อันนั้นตอนนั้นเจ้าคือว่าเจ้าจะซื้อหน้าเขาเจ้าคือว่าเงินไปเสียงเขา เฮ้ย เขาไม่ต้องไปเสียงเดียวเขาจะบอกเอาเงินหกเงินไปซื้อรถตัวคน ไปได้หาเงินไม่ไปไปเสียงเขาว่าอ้าวคนเจ้าว่าเสียงเขาจะเสียงคนนี่ได้วางสิ
โอ้อันอันนี้ในฝันบ่พ่อนี่
นี่ฝันนี้
อืม
บ่งั้นนั่นบ่งั้นนั่นไปเฮ้ยสามไรเขาจะมาขายอย่างหกหกหมื่นเนาะอันนั้นดีดีเนี่ย
บ่บ่แม่นไอ้ความหมายแต่เก่าคันพ่อฝันแล้วนี่พ่อไปตามความฝันมันมักเป็นเรื่องจริงนะ
อ่ะ อืมนั่นล่ะในความฝันเขาก็มีอย่างนั้นนะบ้านนี้
ครับ
พอก็ได้ออกออก ตอนพออยู่ข้าง บ้านอยู่ชั้นสองบ้านอยู่แล้วอยู่อยู่ในหมู่บ้านเดียว
ครับผม
พอได้เหลือลงข้างล่าง เป็นไก่ตายอยู่สองตัว ตายเฮี้ยงกันทองรองอยู่
อืม
ไก่ตายส่วนนั้นสามหกมันแล้วไปแล้วเนาะเขาเข้าใจกันฟังเนาะ
ครับผมไอ้สามหกนี่ได้แล้วก็คือ
อืม
อ่าหน้าสามไร่ขายสามขายหกหมื่นนี่ละได้สามหก
หกสามหกก็โตกันกันกันสิกันก็คือกันสองหก
สองหก
สี่หก กันกันตัวกันนี่เนี่ย
สองหกสามหกสี่หกแต่ว่าตัวนี้ก็คือสามหก
งาน ตัวนี้นี่นี่เลยสามหก
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนจักบาทก่อนพ่อสามหกตัวนี้
ครับ
สี่หกกับสองหกบ่พ่อ
ครับ
สี่หกกับสองหกคือตัวร่อง
ตัวกันซื้อหรอก กันมาจากเล็กน้อยเพราะห้ามันพลาดออกไปเดียวฮะมันได้ขึ้น
ครับผม
อืม
บัดนี้เราเลี้ยงไก่ต่อบัดนี้พ่อเป็นไดไก่
ฮะ
บัดบัดเลี้ยงไก่
ไก่นี่พอ พออยู่ข้างข้างข้างบนแล้วเดี๋ยวลงข้างล่าง
ครับ
ไอ้คือว่าไก่นี่มันพอตีตีเรียกที่บัตร สองเก้า
โอ้
สองเก้ากับกับเก้าเก้าเท่านั้นได้ข้างล่างเด้อเนี่ย
มันมันมันเป็นความบังเอิญย่างออกมานาระเบียงซั่นบ่เดี๋ยวลงไปเห็นไก่ซั่นบ่ไก่ตายซั่นบ่
แม่นแม่น แม่น เป็นคัดคัดหรอก
เออได้ได้ยินบ่พ่อ
ฮัลโหล เป็นคัดคัดนี่เพราะว่าใส่เชียงไหม
อืมเอาบ่เป็นหยังมันพอได้ยินชัดเจนดีเดะล่ะพ่อชัดเจนดีอยู่
อันนั้นก็มีเท่านั้นนะ อันวันนี้ท่านถึงง่ายนั่งนี่เพิ่นเพิ่นให้ตัวไหนก่อนเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยายนางหลายหางอยู่เดะพ่อ
บอกว่าเพิ่นเน้นตัวไหนว่าว่า เอาตัวเดียว
ยายนางเน้นตัวใดนี่นั่น
เอาตัวเดียวไหม
เดี๋ยวได้พ่อเด้อ
อืม
เอาตัวเดียวบ่เลขวิ่งเพิ่นน่ะบ่พ่อ
เพราะว่าพ่อบ่ได้เบิ่งนี่บัดนี้
โอ้
เพราะว่าเชียงนี้เป็นเชียงของหลานพ่อบ่ได้เบิ่ง
ยายยายนางลางให้สามแปดเลยพ่อ
ช่องเฮานี่บัด อืม
ยายนางลางนี่แล้วฟันสามแปดบนแล้วฟันเก้าหากับเก้าแปด
พันสามแปด เอา แต่ก็ถือว่ามีสามเลยเขาก็มีสามเนาะ
<laughs> โอ้ย
เอาก็เน้นสามหกไป
โอ้ยกะกะคนน่ะเลขฝันกับเลขคำนวณเนาะพ่อเนาะมันก็เฮา
แม่น
อืมกะฟังฟังไว้นะ
ต้องฟังไว้นะ
ครับ ว่าเพิ่นเลขเลขไก่ไก่ตายสองตัวน่ะตัวตัวใดก็พ่อบ่ทันได้เขียนเลย
บ่พอ เสียทุกคนอ่ะแต่ว่าสิซื้อน้ำหรือบ่ซื้อน้ำแต่ว่าบ่ได้ลบหลู่เพิ่นคือ
ครับผม
โอ้ก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่น
ครับ
มันก็มีหาเขาหาหลุดเนาะ
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะเลขสิไปถืออยู่ซุงวดสิไปอยู่แก่ใดเนาะ
ครับอันนี้อันนี้เป็นเคียงนี่ เป็นเคียงของของหลานเนี่ยนี่ผมเอาซิมผมมาใส่เคียงนี่โซ่ซื้อเพราะเคียงนั้นสัมผัสบ่ได้
โอ้ ครับผมเลขล่างอีหยังก็พ่อที่เหลียวลงมาเห็นไก่ตายเฮี้ยงกันสองตัวน่ะ
สองเก้ากับเก้าเก้า
สองเก้ากับเก้าเก้าอืม
ไปเน้นเก้าเก้าเอาไปเน้นเก้าเก้าเลย
เน้นเก้าเก้า
ครับ
ห่วยมันมันสิเปลี่ยนไปจังซั่นอยู่บ่เหรอเลขไอ้ออกนอกพื้นที่ได้มื้อนี้งวดนี้
เห็นว่าน่ะมื้อนี้สิไปใส่ไทยมื้อนี้ไปอำเภอใด
เอ้าผมอยู่พี่นี่พ่อนี่ผมอยู่พัทยาพี่แหม
ผมปัดโทรไปอยู่ไกลแต่
ผมพอดีผมลงมาธุระพอดีลงมาธุระหาญาติพี่น้องบัดนี้ก็เลยถือโอกาสมาหาเซียนชลบุรีเพิ่นนำนะ
อืม
แล้วบัดนี้ก็เลย เดี๋ยวนี้กำลังว่าสิเดินทางกลับ
เอาจังซั่นเนาะเข้าใจแล้วเนาะแต่เขาก็มีจังซั่นเนาะถือหรือบ่ถือก็บ่ได้ว่ากันเนาะเข้าใจกันอยู่เนาะ
เอามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานบ่ล่ะพ่อ
อัน ที่เฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันออกสวยจังน้อยเหมือน
อืมเข้าหน้าปลาแล้วแล้วตัวขึ้นเล่าขึ้นเกิดแล้ว
แล้วแล้วรุดพอดีรุดฝนพอดีโอ้ขึ้นบ้านเราฝนตกพอดี
เกียบสมัวได้
ตกบักแห้งเลยน้ำทงหงให้หน้าได้ไหม
บู๊ สมัวเกียบมันได้ลงเขาเขาปลูกอีกเนาะ
<laughs> เอาละนะเอากลับบ้านโดยความปลอดภัยโชคดี
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับผม
ครับครับครับ
ครับครับครับผม เอาเป็นจังไดแน่ครับผมฟังคำเว้าคำจาจากพ่อกระนวลนะครับซึ่งกับเพิ่นก็เป็นผู้หนึงเอาถือว่าเป็นบุคลากรด้านความฝันเลยวันต่อไป เออ ว่าเพิ่นกันเพิ่นได้ฝันนี่เลขนี่โอกาสสิหลุดก็ มีน้อยมากนะครับซึ่งแอดก็ตามมาตลอดนี่ก็ เคยได้โชคได้ชัยจากเพิ่นอยู่บ่น้อยคือกัน ครับผมในส่วนงวดนี้นะครับเพิ่นกับฝันก็ยังพ่อพี่น้องได้ยินนั่นล่ะ เออเพิ่นก็ตีความฝันให้เรียบร้อยนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้านี่ ในชุดบนเนี่ยเพิ่นให้เน้นไปที่สามหกครับผม อ่าตัวกันขึ้นกันลงก็มีสี่หก กับสองหกครับมีสองตัวเนาะกันขึ้นกันลงในชุดบนวันต่อไป อ่าในชุดเลขล่างเนี่ย นะครับก็มีสองตัวก็คือเก้าเก้ากับสองเก้า นะครับซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นย่างออกอ่ามาจากชั้นสองเลี้ยวลงมาทางล่างนี่เห็นไก่ตายนอนเฮี้ยงกันสองตัวว่าซั่น เออ คันนี้ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับผมว่าเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์หรือว่าความฝันกะ ว่าเพิ่นฝันกะฝันทุกคนนั่นล่ะครับแล้วแต่ผู้ใดสิฝันแม่นบ่แม่น อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นำแน่ในส่วนฝันของพ่อกระนวลก็ได้ หลายท่านหลายคนที่กำลังติดตามที่เคยเบิ่งพ่อกระนวลก็คือสิ รู้จักนะครับในกิตติศัพท์ในด้านความฝันเพิ่นนี่โอ้ว่าธรรมดาในส่วนของฝันพ่อกระนวลเนาะ อาสำหรับงวดนี้สิเป็นจังไดนั่นนะครับผมก็ทะลุนกันวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้า อ่าว่าสิ เป็นจังไดตัวเลขนี่ที่เข้ามาบ่นะครับชุดบนชุดล่างแต่ว่าในส่วนชุดบนก็อย่าลืมล่างชุดล่างก็อย่าลืมบนกันไว้ทุกอย่างทุกแนวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากต้อนพ่อพี่น้องไว้กันซ้ำนี้ ในส่วนของตัวเลขพ่อกระนวลเนาะจังใดก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ให้กำลังใจกันไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง อ่าก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อพี่น้องนะครับสำหรับการชมตั้งแต่ต้นจนจบของคลิปนี้เด้อครับผมอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวมีความคืบหน้าจังไดในส่วนตัวเลขพ่อกระนวลก็สิเอามานำเสนอแจ้งข่าวแนวทางตัวเลขกันไหมครับพ่อพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ